เอาสวัสดีทุกท่านด้วยนะวันนี้ผมและ channel อยู่กันเกมซึ่งวันนี้ก็เจอแคนไทยปะทะไทยนะฮะแม่งก็แข่งกันจะทดสอบฝีมือกันนะผมเป็นตากล้องนะฮะมาถ่ายนะฮะ อ่า อ้าวฮินาตะไปไหนแล้วซากุระมาจากนารุโตะนะฮะนูรุปินารุปิ มุกไม่หาพาคนในแคนเงียบนะครับและเครียดอย่ายิงกู อย่ายิงกูเออเป็นกล้องนะเป็นกล้องแล้วจุดนี้นะครับหนึ่งต่อศูนย์ไปแล้วนะ อ่าอ่าตอนนี้ฝั่งนู้นนะครับฝั่งหัวแคนนะครับ มีแอบมีแอบ แดกระเบิดซะเออแอบก่อนแอบก่อนรู้สึกว่าเราจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเป็นดิวโดแล้ว เออไม่ไม่ดีกว่าถ้าจะไม่ดีเราอย่าเขียนดีกว่าไม่ได้เสียของอีก แอบแล้วแอบแล้ว นี่นะฮะก็หกต่อสองนะฝั่งนี้ยับเลยนะ เหมือนมาเป็นไก่นะฮะ เงียบกันหมด อ่าไม่หาดิเออ นะครับณจุดนี้นะฮะก็แปดต่อสี่แล้วนะไปแล้วไม่เป็นพลาดดูสิ เฮ้ยตรงนี้ไอ้เป็นคนอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเห็นเห็นแล้วไม่เห็นเลยเลย หายอยู่นี่อยู่นี่ ซุ่มอยู่ตรงนี้หนึ่งคนนะเดี๋ยวมันมายิงกูซะงั้นไปดีกว่า ผมรู้สึกว่าฝั่งนี้เป็นฝ่ายบุกนะฮะฝั่งเราที่ตั้งรับเดียวนะครับแบบลูกกระสุนกันมันเลยทีเดียวครับณจุดนี้หัวแคนแดกไปแล้วครับ อ่าจะไล่เราไล่ไปแดกแล้วนะฮะยิงระเบิดไปแล้วระเบิดไปแดกซุ่มครับซุ่มมาซุ่มหัวแตกไหมไม่แตกนะครับใช้ปืน เอส ไอ จี นะครับ หัวแตกแล้วนะฮะตอนนี้ก็เก้าต่อแปดนะตามมาแล้วนะครับเนี่ยสองบาทนี่เล่นไปเลยครับ แล้วต่อนี่ของใส่แบบว่าเก็บจักระอยู่นะครับแบบเก็บจักระมาเพื่อมาสู้นะครับ ที่ระเบิดโอ้โห หายกันหมดอีกแล้ว ก็ตายแล้วหนึ่งแล้วแลกกันแลกแลกกัน สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดแล้วนะครับที่จุดนี้ อย่าลงนะทีนี้ ไป มีมีบอกอย่าลงนะครับ ผมกล้าครับจะกล้าหรือไม่กล้าก็ไม่เป็นไรครับทุกคนก็เคยกากันมาหมดนะครับมีเป็นโชคครับยิงได้พลาดได้ก็หลายอย่างครับมีพลาดบ้างได้บ้างนะครับ เอาละครับเขาไม่นานไปแล้ว อ่าระวังลอยหลังแล้วซุ่มซุ่มเงียบซุ่มเงียบอ่ะอ้าวเรียบซุ่มเงียบแดกเรียบนะครับเห็นเงียบอย่างนี้แดกเรียบ มาแอบมาแอบตรงนี้ เราต้องบอกเราบอกมันอยู่ดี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 เฮ้ยมาใครวะ ตายห่าละ เฮ้ยคนนอกเดี๋ยวมันยิงกูไม่เลย ก็มีกูว่าแล้วคนนอกคนนอกเป็นตากล้อง ว่ามีคนใหม่ไม่ไหน แล้วจุดนี้นะฮะโดนยิงฟรีเลยนะครับอ่าก็จบแล้วนะครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบหกนะครับ